สวัสดีน้องๆนะครับ
ถ่ายภาพนิ่ง
วันนี้พวกพี่มาจากวิทยาลัยสันตพลนะครับ
เป็นภาพนิ่ง
ก็พวกพี่มีโครงการ
ไปยืนข้าง
อบรม คือเป็นงานให้น้องๆนะครับ หัดวาดจากลายเส้นนะครับ ก็เป็นการวาดแบบง่ายๆครับ คือ ให้ให้เราวาดครับ ให้ให้เราดูเส้นแล้วก็ วาดจากจินตนาการของเราเองครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรครับ เดี๋ยวพี่จะเริ่มอธิบายจาก เส้นก่อนนะครับว่าตัวไหนเป็นยังไง เดี๋ยววาดใส่กระดาน มีวงกลม อืม ก็ถ้าจะ ก็ถ้า จะละเอียดขึ้นไปอีกหน่อยก็จะเป็น หกเหลี่ยม แต่ เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่ ก็ คือรูปทรงเหล่านี้ครับ ถ้าเราเอามาจัดเรียง หรือว่าทับซ้อนกันมันจะกลายเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งได้ ครับคือพี่อยากให้น้องๆครับ ใช้ รูปทรงเลขาคณิตเหล่านี้ครับ คือสร้างงานศิลปะขึ้นมาทำยังไงก็ได้ครับ สมสมมุติอันนี้เดี๋ยวพี่วาดตัวอย่างให้ เดี๋ยวพี่จะสอนเอ่อการวาดรูปใส่แสงและเงา น้องๆเคยวาดรูป คงจะวาดรูปกันเป็นทุกคนเนาะ เงียบ เอาเดี๋ยว พี่จะวาดตัวอย่างให้ดูแล้วกัน เอาง่ายเอาเป็นวงกลมแล้วกันครับ